อักเอกพระมเหสีสุภาวดี รับบทโดยนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอม ปริญญา แม่นมวรรณา รับบทโดยนางเอกนิพาพรกลิ่นพยอม ซึ่งบัดนี้องค์พระมหากษัตริย์อนุราชและพระมเหสีสุภาวดีนั้น มีรัชทายาทอยู่ด้วยกันสองพระองค์ครับท่านผู้ชม
เป็นยอดสตรี ที่มี สง่า ใน น้ำสุภา ดี อยู่ กับพระ เจ้าพี่ เหมือนฝนนี้ หนุนส่ง เหมือนคนกุศล ล้นเหลือ ที่มา รวมเชื้อ
กราบขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ น้องแอม ปริญญาครับ รับบทเป็นองค์พระมเหสี สุภาวดีครับ อักเอกพระมเหสีขององค์กษัตริย์อนุราช
แม่นม เจ้าดูแลราชโอรสทั้งสองไม่ได้ร้องไห้งอแงเลยเพคะ
จริงเหรอ ช่างเลี้ยงง่ายยิ่ง ตอนนี้เจ้าพี่ออกศึกออกสงครามจะไรบ้างก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วงหรอกอีกไม่นานพระองค์ท่านก็คงเสด็จกลับมาเพคะ
ขอเดชะพระพี่นาง
อนุ
ก็กระหม่อมอนุรักษ์ ถวายบังคมพระพี่นางด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด ท่านมีสิ่งใดหรือเปล่า
วันนี้ที่ก็กระหม่อมมา คงจะเป็นวันสุดท้าย ที่กระหม่อมจะได้มากราบบาทพระพี่นางนะพระเจ้าค่ะ
อนุรักษ์ เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร
ด้วยยามนี้ เสด็จพี่อนุราช เสด็จกลับมาจากการศึกสงคราม สิ่งอันเป็นประการสำคัญ เสด็จพี่อนุราช ทรงแต่งตั้งนางเฉลยนามวสุระเทพินเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายพระเจ้าค่ะ
ราช
ตั้งแต่กลับมาจากศึก เสด็จพี่ไม่ออกว่าขานการเมือง หมกตัวอยู่ในตำหนัก เราประชาราษฎรก็หาไม่ พระองค์ไม่สนใจเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งอันเป็นประการสำคัญ เสด็จพี่กำลังจะเซ็นใบเวรเมืองคืนอิสรภาพให้กับหงสาวดี ก็กระหม่อมอนุรักษ์ไปขัดขวาง เสด็จพี่อนุราช จึงขับไล่เกล้ากระหม่อมออกจากแผ่นดินพระเจ้าค่ะ
ถึงขับไล่เจ้า เรื่องนี้พี่จะไม่ยอมเด็ดขาด พี่ต้องไปคุยกับเจ้าพี่ ฝากลูก
พระพี่นาง
แม่นม
พระพี่นางพระไทยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะพระพี่นาง แม่หนู
เอาละครับท่านผู้ชมในเมื่อ